สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขนสุมองสุบอนมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องแม่น้องวายุเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศลมหนาวพี่น้องลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้องลมแห้งมื้อนี้เฮาออกมาหนายาเนาะพี่น้องยาน้องวายุ
มีแต่โล่งนี่แล้วมัน
ออกมาดิ้นนี่นะพี่น้องพาน้องวายุออกมาหายาเพิ่น
จ้าจะนัวนะ
มาฮะ
เจ๋งมันเนี่ย
เยอะกินเปอร์
จำ
อืมมันเนี่ยโล่งก็โล่งนี่
มีสนใจเลยพี่น้อง
มันก็ชิเก้แล้ว
เดี๋ยวเบิ่งห้องปู่ห้องพังบ่พี่น้องนี่แหละยาของน้องวายุ เป็นพ่อของเป็นแม่ของพ่อน้องวายุ
เสาลงลง
จะไปเอาป่ะเธอ
สบายดีพี่น้องวันนี้ออกมา
ออกมาดิ้นประมาณ
บ้านนั้นบ้านญาน้องวายุแม่ทั้งขอน้องวายุนี่แหละมาสมมันสวนเพิ่นพี่น้อง
เบิ่งได้กล้าแตกหมดเลยพี่น้อง
ดกกระดกพี่น้องเอ้ย
ไปหาไปเบิ่งนำกัน
เอามาเบิ่งนำกันพี่น้องซองมาแถวลึกแถวมุมนี่ได้ตั้งแต่แต่เราเรามันมีโล่งพวกนี้
นี่พี่น้อง มันใหญ่แล้วสันเท่าไหร่อันนี้ไปซื้อเลย
โอ้แถวโกงพวก
โอ้ อายุ
เฮาล่องโกงพวกแห่งเต็กเฮาแถบโกง
เราปูลายไอรีพี่น้องลายก็เขาน้องว่าอยู่อีเนาะแต่งผัดแต่งไงเนาะไปไปไปเบิ่งได้พี่น้องมีเห็น
โอ้ยมันก็บดีแซ่บแล้วบนว่ามันมีทันเป็นไหน
สะ
เป็นแล้ว
คันคันต่ำนะมันนั่นต้องลงกว่านี้นะอ่ะอุ้มได้ลูกนี่ลูกก็เฮิ่นลังโอ้ยบังหาม
อืมงั้นกินแสงก็พี่น้องบ้างนะนะนี่พี่น้องบ้างนะ
กล้าโทรปีวันนี้นะเธอ
โอ้
โทร
จะโกงเลยมันจะแตง
ในสายเราบ่เห็น
มันจะหกแน่แล้วเสือมันร้ายพี่น้อง
เสือลายเนาะ
จะมาโตมาแต่งก็ร้ายเลย
อันละอือลายเอลีได้เนาะพี่น้องนี่พี่น้องแบบว่าหันหลาวนะมันสุ่มได้เนาะมันเคลื่อนนำเนาะ
อืม
หันหลาวนะมันกระแดงปูทางโก่งก็ลายพี่น้อง
ลองเข้าไปทางนั้นฟักหอมเราก็สับนี่นั่น
ปูไว้กินเองนี่แหละพี่น้องเนาะบ้านนอกเฮ้ยเนาะพาพี่น้องลุยไปเบิ่งพอน้องวายุอะลายแต่ว่าเขายังมีเห็นพี่น้องพี่น้องแต่งเพิ่นกำลังเริ่มเป็นมาหน่อยก็ลายพาน้องวายุมาดิ้นดิ้นน้ำปูน้ำยานะพี่น้องพี่น้อง
โชว์หยา
ลายอยู่ได้ลายลายพี่น้องเราหมักปูห้องพังมาโทรเราก็ลายพี่น้อง
อืมเป็นหน่วย
อ๋อเป็นไอ้อายุนะปิดกี่เลียงบ่
คนการจะหกได้เลยพี่น้องเลย
เอ้ามันรกมันเบือมันเคี้ยวเนาะข้างในมันมีคอยเห็นพี่น้อง
เบอร์ลงเนาะ
มันมีคอยเห็นแต่ว่าลายไอ้นี่ได้พี่น้องปะเอาไปเบิ่งเนาะโหนำกันว่าเราปูไปแล้วได้ลายอย่างของปูนะกะ
ของเราของเรายังพูดนังเขาเนาะ
อืมเปิดปูน้ำลังเขาไปเบิ่งหมูปะโล อันนี้ก็น้องปลาเล่งพี่น้อง ปลาเพิ่นลายได้ บางห้าเฮามาตึกเอาตั้งแต่ตัวบางใหญ่บางใหญ่พี่น้อง น้ำเรามันมีแห้งไหวเนาะ ที่แท้นะไม่เลิกแต่ว่ามันมันอยู่เนาะน้ำ ดินดินนั้นอยู่
กดน้ำมันกับข้างไร้ก่อนนะ
มันก็เป็นก้อนน้ำใหม่เพิ่นพี่น้อง เราหมักปู เราขยัน ผักหญ้าห้าหุ่นนะพี่น้องลาย แต่งราคาซื้องามงาม พาน้องเอาไว้อยู่มื้อนี้ว่างก็เลยพาน้องวายุออกมาดิ้นพี่น้องออกมาหาปู่กับย่าเพิ่น เราสิอยู่ออกมาอยู่หนานะพี่น้อง นี่แหละเทงเพิ่นเหินนี่แหละเพิ่นเอาเหินนี่แหละเอามาปลูกพี่น้อง คือผู้มันไหวนี่นะเธอมันยัง ฮะ ผู้มันไหวปุ๊ อันนี้ก็เป็นหมู่ของน้องวายุพี่น้อง เอาออกมาเลี้ยงอยู่พี่น้องอยู่บ้านมันแคบ ไปเฮ็ดพิรกรรมมัน
น้องวายุพี่น้อง
ว้าหลมแหงนี่เหรอ เมื่อวานนี่ยังฮ้อนอยู่เลยพี่น้องมื้อนี้พามาหลม เยอะอย่าหาไปเป็นหมู่บ่ลูก อย่าหาไปเป็นหมู่บ่
หมูบะคำนี่นี่ นี่หมูบะคำนี่เติบแล้วเติบแล้วนี่ เออเออเติบแล้ว
เติบแล้ว
เติบแล้ว อ่าอ่าอ่า ก็จะผสมได้แล้ว
จักเดินผสม
แล้วจะไหวมันเติบไหวไหวที่ช่องไหว
อันนี้ได้จักเดินแล้วนะ พอหกเดือนละ
ประมาณหก
หกเดือนห้าเจ็ดเดือน
ห้าหกเดือนแล้ว
อู้ยเบาเปิ้ลก็ไม่ได้ยินนะพี่น้องหลม อ้าวที่มันมันกี่บ่ลูก
ว่าตอน ตอนเอาตอนให้เนี่ยนะคนคืนตอนสามเดือนเนาะสามเดือนปลายเนาะ
สามเดือนปลาย
อยู่ระหว่างผมหกเดือน
มันกินแล้ว
กินแล้วกินของมันกินมันกินแล้ว
มันก็ยากเลย
โอ้ส่งโลแล้วก็ไม่ได้อยู่นะ หาเงินได้ใช้บางคนมาได้อยู่ ลมแห้งลมแห้งพี่น้อง
โอ้หลมพี่น้อง โอ้ไปเฮิ่นเฮิ่นเหินขยะปะ
บรรยากาศดีๆ
หลมแหงที่รอได้พี่น้องมื้อนี้นะเมื่อวานนี่ยังแดดฮ้อนอยู่ แต่เราว่ามาโทนะมันยังเป็ดอยู่เลยเสือมันตายแล้วมันยังเป็ดอยู่บ่
เนาะ
เสือมันตายแล้วก็ยังเป็ดอยู่บ่มาโทนะเราว่ามันได้อยู่ได้มาโทนะ
ไปเก็บมาโซ่
เราไปเบิ่งนำกันปะ เสียงธนูวาวก็วื้อวาวยี่วาวอยู่พี่น้อง มันหลมแล้วเขาดิ้นดิ้นเนาะเขาปล่อย หลอกหลอกน้องเหรออันนี้นะพี่น้อง ก็สิปลูกพวก ข่าตะไคร้เนาะพี่น้องก่อหน่อไม้ไว้กิน หลายอย่างนะ อะไรเบิ่งมาโทษเหรอพี่น้อง ตะกี้น่ะมันเป็นดกดกปานนี้มันลาย มันลายไอ้ลายอาทิตย์แล้วมันตายแล้วเสือมันตายแล้วพี่น้อง แต่ว่าเราอะยังได้อยู่ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้ไม่ได้
โตหน่อย
ฮะ
เอามุงโตวะ
เออก็ไอ้มันติดแล้วไอ้มันนั่นนะ อย่าไปโถงมันติมันสิหล่นหมด มาโมงต่อนะ เอาเราต่อเอา
เราโตเอาเราก็ชื่อเนาะ
บ่
เราจะโตเองได้ยังไง
แม่นแล้วซื้อมาปูดนี่น้องป่าพี่น้อง ตอนมัน
เพราะมันยาหนาวจังเสียงมันตึก
มื้อวางห้าเขามาตึกไอ้แต่ป่าบางใหญ่ๆพี่น้อง
เดี๋ยวนี้มันหนาวตึกได้แล้วหนาว
อันก็ยังได้อยู่ แต่ว่ามันมันชื่อมันตายแล้วเนาะ
หมดแล้ว เรายาหดน้ำหมดเลย เดี๋ยวกันยังพอได้ต่ำอยู่
มุงแดพี่น้องเอ้ยห้องปู่ห้องพังเหรอ
เก็บไปไว้ตามก่อนพี่น้อง เรามีเรื่องของกิน
น้องเรานี่ก็กว้างเนาะ
ว่างน่าจะมีเลย
อยู่ได้สะ
ไม่ดีก็มีที่
อ๋อ อ่ามันเราโทพี่เริ่มโทอีอ่อน
โอ้ก่อนโทแรกพี่น้อง ตามแซบขนาดพี่น้องแบบนี้นะ
ใส่มะกอกเนาะ ปะ น้องหวาน
น้อยวันนั้น
มันอันนั้นแล้วเนาะ มันมันแห้วแล้วเสือมันแห้วมันเราก็ไม่ได้พดน้ำ
เหี่ยวแล้วมีหดน้ำหมดปลาเนี่ย
มันก็ยังเป็น
เรายังกู้มือลงด้วย
เราปูโทนี่
เออกระทงอันนี้แล้วเบิ่งเสือมันเจอแล้วมาออก
ชึบ
เสือหลับเถาด้วยเนาะ
แมนไปเอาละเอามาลาดเสื้อแซ่บ
เถาก็แล้วหนาวก็ด้วย กินน้ำยา
อยู่หมายปะเหรอ ไป
ไปฉีดห้องเทสไว้
เขาเตรียมงาน
ว้าว
แล่นกับเบิ้งทางเด้ติ
อย่าห้าม ว้าว
เทไปกับซองลังพี่น้องเออลังหนึ่ง อยู่ซองเท่าพี่น้อง น้องวายุกา ตะกี้ก็ออกมาดูอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ว่างออกมา เขาก็พากันออกมา แล่นไอ้ป้อจะได้กระล่ม
เดี๋ยวนาทีแล้วมั้ย งานมาเทงพี่น้องวันนี้ มาเบิ่งกับข้าว น้ำยาน้องวายุเพิ่นมา
เข้าอย่างนี้ไหมเนาะ
กินข้าวกับพ่อ
ขอบเทียด
มามากินข้าวน้ำยามา
มาไว้เลย
โย เด้อข้าวน้ำยาเด้อ
เป็นน้ำมันทิศหน้าอยู่
กินกบกินกบ
ปูกับยาน้องวายุกินข้าวพี่น้อง
เอาบ่
ไปไปกินข้าวน้ำปูยาไป
เอาบ่
ข้าวน้ำปูยาไป
ใหญ่ห้าใหญ่ห้าเอาพี่อยากป้อนข้าวไว้
ข้าวปูยาไป
ไม่อยากป้อนเลย
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
อ๋อใหญ่ป้อนเลย
นั่งลงนั่งลง
เอา
นั่งก็เฮ้ย
เธอเอาป้อนข้าว
อ่ะ เพิ่งงงจังมาพ่อพี่น้องไอ้เพิ่นก็เลย มีเยอะนั่งกับปูยาไปแล้วมีเขาจะติด
อืมน้ำเติมจังเล็ด อย่างน้อยมันจะเอาแล้วมั้ง
จะได้ไปเลยได้ปิ้งเขต ปิ้งเขตกับส้มผักบ่นั่นน่ะ
อืมต้มผัก ต้มผักเบอร์ผัก
อืม เออลายคือกันไปเฮาไปกินข้าวน้ำยาปูยาไปเอากลับไป
อืม
เออ
เอามา
ร้อนไม่กินเลย
กินข้าวน้ำปูยาไป
เก็บขนม นี่กินข้าวกับแด้นะกินด้วย นี่นี่
นั่งลง
กินมันดูข้าวกับแด้นะ
บุญทันจะไป
แสบได้กินมันดู
ข่อยติดต่อเจ้าบ่ได้หลาย
กินมันข้าวกับแด้นะ
นั่งลง
กินยาก
ใส่เลยโทรศัพท์
นั่งนั่งโผล่จะทายในปิ้งหน้าไปใช่ไหม
สงสัยคือสิเพแล้วติ เอาไปแปลงอยู่
มีนางทำพี่น้องเลย
เพิ่นหับแปลงโทรศัพท์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยสารที่มีความชำนาญออกใหม่ซื้อกับห้านเพิ่นได้เลย มีโทรศัพท์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้เลือก
อันนี้ก็ปูยาน้องวายุพี่น้องเพิ่นถอไปเลยเนี่ยบ่ เอาแฟเซอร์บนนะ
เซอร์ไหม
ก่อนอื่นก็พาเด้อพี่น้อง กดติดตามมาเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังใจเฮาแน่
ของขังที่เรา
พอเฮาก็สิได้คลิปออกมาให้พี่น้องเรื่อยๆนะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำบายดี